มาเน้อมาเน้อมากิ๋นข้าวงายตวยกั๋นครับ นี่วันนี้ของกิ๋นขับไม่ง่ายของเขายำหน่อใส่น้ำปู แอ๊บอ่องออ อันนี้ยำหน่อแบบบ่ใส่น้ำปูครับนี่นะ แอ๊บอ่องอออีแม่เบิ่นก็แอ๊บคนเดียวเลยครับแล้วก็มีแคบหมูเต้นเน้อพุ่นนะ แล้วของเด็ดหันอย่าง ยำหน่อมันต้องกับอันนี้ครับผมว่าเปิ้ง แต่ก็ยังขาดหน่วยบะควงอยู่นะวันนี้มีมะควงอันนี้ดอกปูเลย นี่ หยอกครับเนาะผมมักไปตั้งสูตรใส่น้ำปู นี่ อืม ดอกปูเลยวิธีกินครับยำหน่อ เด็ดอันนี้มากินครับ เหมาะครับ เนาะ นี่ ปูเลยหรือว่าภาคกลางบนห้องว่าไพรนะครับเนาะ ไพรครับ ยอดอันนี้ ยอดผักปุญญา ส่วนใหญ่จะเห็นเอากับ แกงนอเอา ขอนเนอร์แอปมองออครับเนาะเห็นเหมาะครับเนาะ อืม โนดโนดไม่หันเลย เออโอ้ เนาะ อืม อืม เหมาะ ละมุนลิ้นกันนะครับน้องๆมาครับมาครับมากินข้าวงายด้วยกันเนอะ กินกับข้าวเมืองล้ำๆบ้านเฮาครับเนาะ แคบหมูแคบหมูอืม หูดเลยหูดหลังยืดออกเลย เห็นไหม คุยไอ้มังออเนี่ย เบิ่งก่อนจ้ะ อืม ลำไปยังลำไปยัง แคบหมูแคบหมู ความจริง ความจริงเลยนะสำหรับผมเนี่ยนะเป็นคนบ่เรื่องมาก คาบหนึ่งนี่ข้าวปั้นแคบหมูเหี่ยซองอิ่มแล้วป้นมาละคำแล้ว อืม นะ บ่ อืม ถ้าไม่ควง ใจน้อยครับน้อยเด้าลิ้นเหมาะขนาด อืม ดอกปูเลย เหมาะแล้วครับ ทำดอกอีเหมาะขนาดเลย ส่วนมากผมจะทำที่บนวางขายกันนักๆนะ แถวแถวร้านก้าข้างทางแถวแถวตีนตีจะขึ้นดอยวาวีครับ หนักขนาดแถวท่านนะ อืม ถ้าเพื่อนๆอยากลองกินดอกปูเลยก็ลองปะร้านข้างทางก็ลองแวะซื้อพอนะครับเนอะ มามากินข้าวง่ายด้วยกันครับสุดยอดสุดยอด ยำหน่อใส่น้ำปลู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 